iPhone 17 ออกมาใหม่อย่างเงี้ยมาแนะนำว่ามันใช้งานยังไง จอที่เป็นมอนิเตอร์ คือตัวนี้นะไม่จำเป็นต้องติดที่รถนะ แต่เราสามารถติดที่รถแล้วก็ดูจอเป็นหัวหมอนได้ สมมุติว่าเราเป็นสายแคมปิ้งสายปาร์ตี้อ่ะสมมุติวันนี้ผมขับรถไปเที่ยวที่เขาใหญ่ ไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็สามารถถอดจอตัวนี้นะครับ ถอดออกมาข้างนอก เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยมันสามารถดึงออกมาได้ เราก็หยิบมาแค่นี้ครับเนี่ยเราถือมาแค่จอ เราก็มี power bank หนึ่งตัวนะ มีจอหนึ่งอัน มี power bank หนึ่งอันนะ นี่ iPhone ครับเพิ่งซื้อมาเลย แล้วก็เป็น Type C นะ iPhone เราได้ Type C อยู่แล้ว เราก็เสียบที่จอครับรถครับ เอ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยมาแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันก็ดุกดิกดุกดิกตามนี้ ผมปลดล็อกหน้าจอเราอยากเล่นอะไรอ่ะ YouTube อ่ะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะเราก็พลิกเต็มจอแบบนี้ก็ได้ ไปแล้ว เนี่ยง่ายๆ next Facebook ไหมFacebook มัน เอา Facebook เลื่อนฝั่งนี้ TikTok TikTok อย่างนี้อย่างนี้ ก็คือมันเล่นแนวตั้งแนวนอนนะครับถ้าจะเล่นแนวนอนส่วนมากก็น่าจะเป็นของดูแอปที่เป็นดูหนังดูทีวีก็ได้นะ Netflix เรื่องนี้แล้วกันเรื่องอะไร โอ้โห เสียง เนี่ย ดูหนังอย่างนี้ได้ <laughs> ครับโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากเลยครับมีจอ power bank แล้วก็มือถือของเราครับ หรือเราปาร์ตี้ไม่ดู เราใส่ปาร์ตี้ดีกว่า อาบน้ำใจอยู่แต่ทุ่งนา แต่งตัวสวยๆหุ่นดีเด็ก ในมือ บ่มีปัญญาไปซื้อของเราอยากเลื่อนเพลงเลื่อน นี่ก็ได้ ประมาณนี้ พอเห็นภาพนะครับอันนี้โชว์เบื้องต้น ก็คือมันจะ mirror จากมือถือเราขึ้นไปเลยมือถือเราก็ไม่ต้องไปผ่านกล่องคาพีไม่ต้องไปผ่านกล่องอะไรครับได้ดูหนังฟังเพลง บางคนก็อาจจะมีเขาเรียกอะไรอะ ลำโพงบลูทูธอย่างเงี้ยครับเราก็มันเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร ecosystem ไหมที่แบบว่าแต่ละอุปกรณ์สามารถเป็นเล่นร่วมกันได้นะคือวันนี้ผมจะมาอัปเดต คือท่านใดที่ ซื้อ iPhone 17 นะ 17 อะไรก็ได้ 17 ธรรมดา 10 Pro Pro Max แล้วก็เคยมีจอที่เป็นสั่งจากเราไปนะครับ แล้วสามารถเอาออกไป เล่นแบบส่วนตัวแบบนี้ก็ได้ บางคนเอาไป present งานก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาปาร์ตี้แบบนี้ก็ได้ อย่างเช่นว่า เราไป present งานอย่างเงี้ยอีเมล เนี่ยโอเคเห็นไหมครับเนี่ยเราก็ เนี่ย present งานได้ครับไม่ต้องพกอะไรเยอะเลยพกแค่นี้แหละทีวีออนไลน์ทีวีออนไลน์ เดี๋ยว เนี่ยดูบอลก็ได้ พรีเมียร์ลีกแมนยูลิเวอร์พูลครับแล้วแต่ใครถนัดอะไร ถ้าเสร็จเราก็แค่ถอดออกแค่นี้ครับ มันก็จะ shutdown ให้เราเองเลยครับนะแล้วก็ เก็บก็ไม่มีอะไรครับเห็นไหมนี่อันนี้ไม่มีอะไรเลยแค่ปลั๊ก เนี่ยแค่นี้ครับแค่นี้เราก็จะเก็บใส่กระเป๋าหรือ เราก็ใส่คืนไว้ที่หัวหมอนก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ไอเดียใครจะเอาไปประยุกต์ใช้กันแบบไหน สรุปอีกครั้งนึงคือใครมี iPhone 17 นะครับ มา match กับจอตัวนี้ได้เลยนะ ก็จะดูมีฟังก์ชันมีเหมือนมีของเล่นติดตัวไปตลอดไปเที่ยว camping ไปเดินทางไป หรือบางทีแบบ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเรา ลืมพกหรือหายอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช้ฉุกเฉินได้ใช้มือถือ ขึ้นหน้าจอ present งานต่อได้เลยโอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ